ลิงก์ส่งให้กับหรือว่าคุณโก้จะทำเป็นรายงานการประชุมส่งครับคุณโก้ครับ
ใช่ครับตอนนี้มี record ไว้อยู่นะครับเรา record Zoom ไว้ให้ครับก็จะเป็นคลิป
พอ พอ record เสร็จนี่เนี่ยคุณโก้จะส่งเป็น record แล้วคุณโก้จะทำเป็นรายงานการประชุมส่งครับให้กับพวกสื่อมวลชนคุณโก้จะขัดเกลาก่อนไหมที่จะส่งให้เขาหรือว่าจะส่งเป็น
ก็ได้หมดครับ
นะครับก็อยู่ที่ทางคุณโก้นะเพราะว่ามันจะส่งได้สองแนวทาง คือเอ่อส่งเอ่อ record Air to Thailand Ranking Circuit เอ่อ สองพันยี่สิบเอ็ด วันศุกร์ที่แปดตุลาหกสี่ผ่านทางโปรแกรม Zoom
ประชุมซูมอยู่ครับผมประชุมซูมอยู่
นะครับ
ครับรวมทั้งสื่อมวลชนแล้วก็คณะกรรมการบริหารของสมาคมนะครับ วันนี้เราเรากลับมาพบกันอีกครั้งในรูปแบบใหม่ครับ
วันนี้ สละเวลามา ร่วมในการ ประชุมทาง Zoom นะครับแล้วก็อาจจะเป็น ใหม่สำหรับบางคนหรือ ชำนาญสำหรับบางคนนะครับก็ก่อนอื่นขอทักทายท่าน ท่าน สุพลสุนทรวสุนะครับ Chief of Innovation Officer นะครับบริษัท Eminent Air แห่งประเทศไทยจำกัดนะครับแล้วก็
ซึ่งการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ก็จะจัดขึ้นที่โรงแรมเอราวัณนะครับตำบลโคกกลอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะครับ ในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้นะครับในนามตัวแทนของจังหวัดพังงานะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในกีฬาสนุกเกอร์นะครับ ได้มีส่วนร่วมนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ซึ่งการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบใหม่นะครับ ก็คือไม่มีผู้ชมในสนามนะครับ ก็จะใช้วิธีการไลฟ์สดผ่านทางเพจนะครับต่างๆที่ ที่เข้าร่วมนะครับ ซึ่งผมคิดว่าการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ จะนำความสุขนะครับมาให้กับ ทุกคนนะครับ แล้วก็ที่ชื่นชอบในกีฬาประเภทนี้นะครับ
ได้จัดรายการที่สี่ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ที่จะได้ร่วมมือแล้วก็ ร่วมกันทำกิจกรรมให้ให้วงการสนุกแล้วก็สปอนเซอร์ ได้ ได้มีความพอได้มีความ ยินดีนะครับแล้วก็ ทางผมก็โต๊ะโต๊ะที่ เอส วัน เนี่ยก็เป็นโต๊ะสตาร์ หกตัวนะครับซึ่งเป็นตัวใหม่เลยเป็นมือหนึ่งเลยนะครับก็ ถ้าได้ใช้ก็อาจจะได้ใช้รายการนี้เป็นรายการแรกนะครับแล้วก็
ก็
ก็ทางที่
จริงๆจริงๆแล้วใช้แค่ตัวเดียว
เอสวันเนี่ยก็ใช้ Air Eminent ด้วยนะครับ ก็
แข่งขันเพียงครั้งละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ
ตัวหนึ่ง
ครับ
ใช่
โต๊ะซ้อมอีกหนึ่งตัวครับ
ก็ ใช่เอาโต๊ะซ้อมอีกหนึ่งตัวก็คงจะใช้ห้องเดียวกันกับที่ใช้แข่งขัน หกแดงไอ้เก้า nine ball ใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่มีการ คัดเลือกเยาวชน เลือดสายเลือดใหม่นะครับที่เป็น เป็น เด็กที่มีพรสวรรค์เข้ามาเลยภายในหกปีสาเหตุที่เราไม่ได้คัดเพราะว่าในหกปีที่ผ่านมานี่เนี่ยทางสมาคมไม่ได้รับเงินสนับสนุนกับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเลย แต่ในปีนี้นะครับปีนี้เมื่อ หลายหลายวันที่แล้วผมก็ได้ปรึกษาทางทางพี่ศักดานะครับที่ดูแลทางนักกีฬาอยู่นี่เนี่ยผมก็เลยมีความคิดนะฮะความเห็นนะว่าประมาณเดือนหน้าวันที่หนึ่งนะฮะพฤศจิกายนนี่เนี่ย เอ่อเราจะมีการเก็บตัว เยาวชนยุวชนที่มีพรสวรรค์เพื่อมาเป็นช้างเผือกของประเทศไทย
รับว่าเป็น เป็นเบอร์หนึ่งที่ยากที่จะมีใครแซงได้ เพราะว่า ถ้าไม่นับสามมืออาชีพนะครับเอฟ หมูแล้วก็ซันนี่ไม่มีใครสู้กฤษณัทได้ เพราะว่าหนึ่งอยู่ในช่วงที่กฤษณัทกำลังเก็บตัว จึงมีการฟิตซ้อมเนี่ยตลอด นะครับ ตลอดทั้งทั้งทั้ง
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวรอโออีกทีหนึ่ง หลังจากประชุม